เอาละครับก็ยินดีกันต้อนรับเข้าสู่ TNT เก้าพัน กล่องกันเช่นเคยครับ เราจะก็นี่เลยฮะเราไม่รอช้าครับเราจะเอาเอางี้ผมขออนุญาตเลือกเลือกเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะนี่ทำแนวทะแยงอย่างนี้ครับ ก็คือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับ เราจะเริ่มจากข้างข้างล่างก่อนแล้วกันนะครับมาป๊อปแล้วลุยกันเลยครับมาฮะข้างล่างข้างบนตรงกลางฮะโอเคครับไปดูไปดูอนุภาพกันเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ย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 มันกระเด็นมันกระโดดมาใจแล้วเราต้องถอยห่างกว่านี้ถอยห่างถอยห่าง โอ้ยไม่ไหวเนี่ยอย่างนี้นะอ๋ออ๋ออ๋อโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย มาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนิดนึงเฮ้ยเฮ้ยมันรู้สึกเดียวตกใจหมดเลยมันยังแตกอยู่แล้วไงเนี่ย ฮะ ฮะ โอ้โห มันแตกแปลกๆนั่นเองครับคุณผู้ชม <laughs> เฮ้ยเออรู้สึกว่าเราเออสังเกตไหมนะแต่ละรอบมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะฮะดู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 ตรงระเบิดต่อไปทีนะฮะอ่า อือหือ อ่าฮะ อ่าฮะโอ้โหกระเด็นมาถึงเราเลยเอาเงี้ยเดี๋ยวเราลงไปตอนนี้เลยกับตอนที่มันยังไม่หมดนี่แหละไม่ อือหืออือหือเหมือนกันดูดาวตกอยู่เลยอะเห็นปะ <laughs> เออเหอ เออเออเออโห เออเหอเออโอ้โอ้โหโอ้โหอือหือเซลฟี่ตรงนี้โอ้โหกระเด็นมาถึงนี่เลยเนี่ย เซลฟี่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมเออเป็นไงวิวแจ่มวิวแจ่ม <laughs> โอ้ยโอ้ย โดนสะเก็ดเล็กน้อย นะมีเบคอนเดี๋ยวนี้โอ้โหเหล็กเต็มเลยครับคุณผู้ชมอ่าฮะ เนี่ยระเบิดเหล็กสะใจมากนะครับ อ่าฮะก็ประมาณนี้ครับขอบคุณที่รับชมและติดตามครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับ TNT เก้าพันห้าร้อย กล่องขอบคุณครับ